สวัสดีครับผมจอลุงเดียนะครับผม หลังจาก ป้านางให้กิน ข้าวเสร็จนะครับลุงเดียล้างกอกหลังไรแล้วครับ เข้าไปตุราที่ในบ้านนะกลับออกมากันนี่ครับ เอาฝรั่งนะครับมันที่ต้นซุกงอมอยู่ลูก <laughs> กับยาซีเปียมา ฮะ น้องเป็นหมาหรือเป็นวัวเนี่ยฮะ เป็นสุนัขหรือเป็นอะไรเนี่ยลูก ดูครับ กินมังสวิรัติเออช่วงนี้เขาเทศกาลกินเจเนาะ อืมดูเอาละเอาละ อย่าแย่งกันดินั่นน่ะทั้งลูกกันนั่นน่ะ เออ อืม อันนี้น้องชอบหญ้า <laughs> ชอบแบบนู่นเยอะแยะ อืม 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 <laughs> ฝรั่งนะครับผม มันงอม อืม อืม <laughs> เอา เอากันเออเอาเออเอาไล่กันแล้วมีตั้งหลายชิ้นก็แบ่งให้ตั้งหลายชิ้นนะ เออเอา อืม อืมเออ เออ เอาละเทศกาลกินเจตอนเช้าก็โอ้โหกินข้าวลุงเดียให้ไปตั้งเยอะครับผมให้ป้านางเอาให้นะแล้ว อืม อืม ใครกินเจอะฮะ ใครกินเจ อืม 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 ไม่เอาเหรออิ่มเหรอฮะ นี่ครับอิ่มเหรอ อิ่มเหรอ น้องอิ่มเหรอ อืม นี่ <laughs> เออกินไปด้วยเล่นไปด้วยเออกินไปด้วยเล่นไปด้วย ทั้งได้เล่นทั้งได้กินเออ ดีกว่าตุ๊กตาพลาสติกนะพอตุ๊กตาพลาสติกเขากัดแล้วเขากินนะครับ กินเล็กๆอืม อืม เอาเอาเอา เอา เอา อืมอืม อืม อืมเอา เหนื่อย เหนื่อย อ่า อืม ลมหนาวนะครับมาเยือนแล้วนะครับ เอฟ ซี แต่เมื่อคืนนะครับสักตีสี่ได้นะครับฝนมีฝน ปลายลงมานะครับน่าจะปลายฝนต้นหนาวแล้วครับทีนี้ ลงมานิด แต่ก็สักพักกันลุงเดียได้ยินเสียงดีๆไปเฮ้าอยู่ไกลเลยนะครับลุงเดียนึกแล้วว่าต้องดีๆขาดลุด ออกจากโซ่ไหนครับ ช่วงนี้ข้าวก็เริ่มตั้งทองนะครับผมเนาะ เจ้ากองนาก็กะ ให้หลามแล้วก็ก็กระเบือนนู่ได้ด้วยนานนะครับอันตราย แล้วก็ข้าวเสียให้หมดกับตั้งเสียโดเสียได้เล่นกันเนาะ บกในนาข้าวก็ต้องหมด ต้องหลามนะครับแต่ดีๆตรงเดียวหลามลุดนะครับบุญรอดก็หลามนะครับ ไม่ปล่อยไล่วันแล้วนะครับผม แต่ดีๆแรงเยอะครับผมแต่ก็เล็กลุดเลยครับ กระโจน ทำไรอ่ะทำไร ทำไรอ่ะไฟ ทำไรอ่ะกระเป๋าขยะอย่างเดียวขยะมาเป้าเนาะ ไปมองไฟ เอ้ยยังไงอ่ะยังไง เล่นไปด้วยกินไปด้วยไป อืมอืม อืม นี่ถ้าใครไปกินสักคนแล้วตีลังก็ตีเลือกก็ตามไปจะประมาณนี้แหละครับแยง ก็เมื่อ เอฟ ซี ว่าแต่ไม่ไม่แยกตัวก้าวคนละอันคนละอันนะครับเหมือนกันกับใครไปกินอันไหนก่อนก็ไปรุมกันอันเดียวกันครับ แต่ถ้าว่าฝึกก็คือฝึกได้แต่มันไม่มีเวลานะครับผมนะแต่มานั่งฝึกอยู่นะครับผมเนาะเอาไปเลี้ยงธรรมชาติกันนี่แหละ อืมเอาได้ไปละ เอาเอาเออเห็นไหมครับ เห็นไหมถ้าเพื่อนไม่กินก็คือไม่กินครับแต่ถ้าพอเพื่อนกินแล้วกันเนี้ยแต่วิ่งหลาย เด็กกันนะครับผมนะเหมือนคนนะ อืม อืมอืมอืม อืม <laughs> คือนี่จังก็ครับเล่นไปด้วย กินไปด้วย อืม อ่า <laughs> พาวิ่งพาวิ่ง พาวิ่งแล้วครับ เอฟ ซี พาวิ่งเออเออมันมีตั้งหลายชิ้น <laughs> ไปไล่กันทำไมเออดูดูดู เออเออ เออ มีตั้งหลายชิ้นไปไล่อยู่ทำไมฮะ อ่าก็ได้แยง อ่า เออ อืม ก็ได้แยงกันนี่ อืม อืม อืมอืม อืม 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 กลับไม่ยอมปล่อย เอาละเออเอาก็ได้แยงกันเออเอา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  เอางอมแล้วนะครับฝรั่งงอมไม่ไม่มีเม็ดนะครับไร้เมล็ด กิบจู นะก็ได้แยงกัน เอาครับเดี๋ยวลุงเดียวไปให้ก้าวไก่ไว้สักนิดนะครับเดี๋ยวเด็กๆเล่นกันไปนะ นี่บรรยากาศนะครับ บรรยากาศเริ่ม เริ่มร้อนแน่แน่แน่ ตาจะโวยวายกับปอเมนลุงเดีย เดินเอาอาหารไม้ไก่หิดสักนิดแป๊บหนึ่ง นี่ครับ เอฟ ซี บรรยากาศเนาะ โอ้ยลมหนาวนะครับ ลมหนาวพัดมาแล้ว คือเด็กๆลุงเรียบร้อยไม่ได้นะครับผมนะเรียบร้อยมาวิ่งเล่นนะครับ ก็จังนี้หน้าเกือบตกแปลงนะครับ ก็เริ่มจัดการนู่นนะครับผมเนาะ ต้องระวังเด็กๆนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวลุงเดียให้อาหารไก่สักนิดนะครับ ข้าวให้ไก่อะไรแป๊บ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผมฝากติดตามช่องลุงเดียด้วยนะครับปานางปาวันเบาโทนทีมหลังบ้านนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม